จากบทเรียนที่ผ่านมาเราได้ศึกษาถึงอุบัติเหตุอันตรายหลายรูปแบบไปแล้ว เราได้ศึกษาถึงการขับขี่ยานพาหนะอย่างระมัดระวัง การทิ้งระยะห่างอย่างพอดี และการเข้าใจและเคารพสิทธิ์ในการใช้ทาง ซึ่งทำให้เราสามารถป้องกันอุบัติเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม บางครั้งในการขับขี่อาจมีสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งผู้ขับขี่ต้องตอบสนองโดยทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ ในสถานการณ์เช่นนี้ สิ่งสำคัญคือผู้ขับขี่จะต้องทราบว่าควรจะตอบสนองอย่างไร ต่อไปเราจะมาศึกษาถึงหลักการพื้นฐานข้อที่สี่ของการขับขี่อย่างปลอดภัย ซึ่งก็คือการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน สถานการณ์ฉุกเฉินที่ผู้ขับขี่มักจะพบอยู่บ่อยๆคือการเบรกกระทันหัน ไม่ว่าผู้ขับขี่จะขับขี่ยานพาหนะอย่างระมัดระวังมากเพียงใดก็ตาม บางครั้งอาจมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งทำให้ต้องเบรกอย่างกระทันหัน หลักสำคัญของการเบรกกระทันหันคือ เพื่อหยุดยานพาหนะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยล้อไม่ล็อก หรือเกิดการลื่นไถลจนไม่สามารถควบคุมรถได้ หากเบรกแบบล้อล็อก ผู้ขับขี่จะเสียการควบคุมยานพาหนะ หากผู้ขับขี่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน และจำเป็นต้องเบรกทันที และรถของผู้ขับขี่ไม่มีระบบ เอ บี เอส ให้ผู้ขับขี่เหยียบเบรกให้แรงพอดีที่จะไม่ทำให้ล้อล็อก แต่หากล้อล็อก ผู้ขับขี่ต้องปล่อยเบรกทันที และเหยียบลงไปอีกครั้ง เพื่อเรียกการควบคุมยานพาหนะให้กลับคืนมา พร้อมกันนี้ ผู้ขับขี่ต้องมองถนน และหมุนพวงมาลัยไปในทิศทางที่ต้องการด้วย สถานการณ์ฉุกเฉินอีกอย่างหนึ่งที่มักจะพบ คือเมื่อยานพาหนะลื่นเสียหลักและเสียการควบคุม ต่อไปเราจะมาดูกันถึงอุบัติเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้น เนื่องจากยานพาหนะเสียการควบคุม อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ขับขี่กำลังขับขี่บนถนนนอกเมืองด้วยความเร็วสูง เขาขับเข้าไปบนทางโค้งอันตรายโดยไม่ได้ชะลอความเร็ว ทันใดนั้นเขาได้เหยียบเบรก แต่ไม่สามารถควบคุมรถได้ จึงแฉลบลงข้างทางไป อีกอุบัติเหตุหนึ่ง ผู้ขับขี่กำลังขับขี่บนถนนนอกเมืองด้วยความเร็วสูง เขาขับเข้าไปบนถนนที่ชำรุดและเต็มไปด้วยกรวดทราย จากนั้นยานพาหนะของเขาเสียหลัก เขาพยายามจะเบรกแต่ไม่สามารถควบคุมรถได้ ดังนั้นเขาจึงลื่นแฉลบออกข้างทางไป แน่นอนว่าวิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุดังกล่าวคือ การขับขี่อย่างระมัดระวังตั้งแต่แรก แต่หากผู้ขับขี่สูญเสียการควบคุมยานพาหนะ เราสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้โดย อย่าเหยียบเบรก เพราะการเบรกจะทำให้รถเสียการทรงตัวมากขึ้น ปล่อยคันเร่ง เปลี่ยนไปใช้เกียร์ต่ำและปล่อยให้ยานพาหนะชะลอความเร็วลงเอง และสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมองถนนและหมุนพวงมาลัยไปในทิศทางที่ต้องการให้ยานพาหนะไป บางครั้งผู้ขับขี่ก็จำเป็นต้องหักรถออกไหลทางเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือเนื่องจากมีสิ่งกีดขวางบนท้องถนน เมื่อสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้เกิดขึ้น ผู้ขับขี่ไม่ควรพยายามหักพวงมาลัยขึ้นมาบนถนนโดยทันที แต่ควรควบคุมพวงมาลัยไว้และปล่อยเท้าออกจากคันเร่งเพื่อชะลอความเร็ว พยายามอย่าเหยียบเบรกแรง หากต้องการเบรกให้ค่อยๆเบรกแบบเหยียบปล่อย เหยียบปล่อย เพื่อให้ยานพาหนะอยู่ในความควบคุม ผู้ขับขี่ควรตรวจดูสภาพการจราจรก่อนที่จะนำยานพาหนะกลับขึ้นมาบนถนน เมื่อนำยานพาหนะกลับขึ้นมาบนถนนแล้ว ให้ผู้ขับขี่บังคับรถไปอยู่ในเลนที่ถูกต้องโดยทันที ในสถานการณ์ฉุกเฉิน หากผู้ขับขี่ไม่สามารถหยุดรถได้ทัน หรือควบคุมยานพาหนะไม่ได้ หรือแม้แต่ไม่สามารถหักรถหลบลงข้างทาง การชนปะทะย่อมเกิดขึ้น หากผู้ขับขี่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการชนปะทะได้ สิ่งสำคัญคือผู้ขับขี่ต้องตั้งสติ พยายามควบคุมยานพาหนะ เพื่อให้เกิดความเสียหายและการบาดเจ็บน้อยที่สุด เราจะมาดูกันถึงสิ่งที่ควรทำเมื่อเกิดอุบัติเหตุ บนถนนสองเลน รถคันหนึ่งกำลังขับบนเลนของเขา ทันใดนั้นก็มีรถอีกคันหนึ่งจากเลนตรงกันข้าม พยายามจะแซงรถข้างหน้าเขาโดยขับข้ามเลน ผู้ขับขี่คนนี้ไม่สามารถเบรกได้ทัน จึงขับชนรถที่ขับอยู่บนเลนตรงกันข้าม สำหรับอุบัติเหตุนี้ ผู้ขับขี่สามารถหลีกเลี่ยงการชนประสานงานี้ได้ หากเขาหักหลบลงข้างทาง และเมื่อหักหลบลงข้างทางแล้ว เขาควรจะพยายามเลือกชนวัตถุที่ไม่เป็นของแข็ง เช่น พุ่มไม้ หรือต้นไม้อ่อนๆแทนการชนวัตถุของแข็ง เช่น ต้นไม้ใหญ่ เสาไฟฟ้า หรืออาคารบ้านเรือน จุดสำคัญตรงนี้คือ ผู้ขับขี่ต้องมีสติ และพยายามควบคุมยานพาหนะไปในทิศทางที่จะทำให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด เนื่องจากการทราบถึงวิธีรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นสิ่งที่สามารถชี้เป็นชี้ตายได้ ดังนั้นเราจะมาดูถึงจุดสำคัญต่างๆที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ขับขี่ไม่ควรลืมคือ การมีสติและควบคุมยานพาหนะเป็นสิ่งที่สามารถลดระดับความอันตรายร้ายแรงลงได้ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องชนกับบางสิ่ง ให้เลือกชนสิ่งที่อ่อนนุ่ม หรือสิ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหายน้อยกว่า หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องชนกับของแข็ง ให้พยายามเอาด้านข้างของยานพาหนะเข้าชน อย่างไรก็ตาม ผู้ขับขี่ไม่ควรลืมว่า แม้ว่าขั้นตอนเหล่านี้จะช่วยลดความเสียหายได้ แต่วิธีเดียวที่จะป้องกันอันตรายเหล่านี้ได้ ก็โดยการขับขี่อย่างระมัดระวังตั้งแต่แรก